สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาเยี่ยมน้องนะครับอ่ามานานๆได้มาทีว่าจะมาเยี่ยมตั้งแต่หนาวฝนนู่นเลยครับจนหนาวเพิ่งจะได้มาเจอกันครับวันนี้ก็มาชมนกเดี๋ยวจะถามน้องเขาแต่ละตัวแต่ละตัวนี่คืออะไรมั่งนะครับอ่า อ่าตัวนี้เป็นใหม่หรือเก่า
ตัวนี้ อ่าตัวนี้นกเก่าครับนกสองปีเป็นบุญลืออ่า
นกสองปี อ๋อครับครับ
แล้วก็มีตัวนี้
ครับ
ตัวนี้นกสิบห้าปีเฉลยประมาณสามร้อย
โอ้สิบห้าปี โอ้โห
ครับเจ้าของเล่นมาประมาณสามร้อยต
ยอดยอดเจ้าของเล่นอัยู่สามร้อย
วนี้ก็เป็น
ครับ
นกใหม่เป็นดาวล้อมเดือนตัวนี้อ่าเป็นนกมงคลดาวล้อมเดือน
ครับ ดาวล้อมเดือนเป็นเป็นเป็นแบบไหนดาวล้อมเดือนบอก
ดาวล้อมเดือนก็คือ
ชี้แนะให้น้องเขาฟังหน่อย
กลางปีก กลางปีกมันจะมีขนขาวหนึ่งเส้นอ่าเป็นนกสายนกมงคล
โอ้ ครับ
ครับมีติดบ้านติดเรือนไว้มันจะดี
ครับครับโอเคเดี๋ยวตัวนี้
แล้วก็มีตัวนี้เป็นนกสองกุก
อืม
อ่านกสองกุกคารมบางๆ
อืมมีเปลี่ยนมี
จะถามว่าจัดจ้านไหมก็ มีเปลี่ยนมีจัดจ้านเหมือนกัน
เออเออครับ
ตัวนี้ผมได้มา
แต่ไม่ไม่อายุเท่าไหร่ตัวนี้
ประมาณแปดเดือนครับตัวนี้
แปดเดือนโอ
ครับ
้
อ่านกตัวนี้หกเดือน
อืม ครับ
นกหกเดือนนี่ผมได้มาก็ตัวนี้จะเป็นเสียงจะโตหน่อย
เสียงโตครับ
ครับผมเป็นสองกุกห้อย
อืมสองห้อยหกเดือนแต่ไม่ค่อยได้จับเดี๋ยวนกหกเดือนมันก็อยู่ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
มีคารมบางๆ ครับ อ่า ตัวนี้ก็อาจจะดิ้นหน่อย
ครับ ครับ
แต่ก็เป็นนกเก่านกสองปีแล้วเฉลยก็ประมาณสามสิบกว่าอยู่กับผมนะ
ครับอืมครับ โอ้
สามสิบกว่า
แต่มาดิ้น
ดิ้นนะครับอ่า
แต่ดิ้นโอ้นกดิ้นนี่ขึ้นต้นขันใบนะ
ขึ้นเลยขึ้นแล้วขันเลยครับ
เออขึ้นแล้วขันเลยครับตัวนี้แหละ
อ่าตัวนี้ก็เป็น
อืม
ขาวซ่อนซับ
เขาซ่อนซับอยู่ตรงไหน
กับขาวหมกซับในตัวเดียวกัน ซ่อนซับจะอยู่ใต้ปีก
อยู่ใต้ปีก
แล้วก็หมกซับจะอยู่ติดตัวอีกหนึ่งเส้นจะเป็นขนขาวเหมือนกันเป็นนกมงคล
ครับครับโอเคครับ อ่าเป็นนกมงคล
อ่าตัวนี้
อายุกี่กี่
ตัวนี้ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือนครับนี่
หกเดือน และในกรงรวมตัวนี้ก็บนต้นไม้เป็นนกใหม่นกเดือนกว่าแต่บนต้นนี่ก็คือจัดจ้าน
อืมอ่า จัด
อ่าจัดจ้านมีคารมจัดจ้านเลย
อ่าอ่าครับตรงนี้พวกนี้คือนก
ชุดนี้เป็นนกเฉลยเก็บไว้รอไปคัด
เก็บไว้ เอ่อเก็บไว้รอคัด
อ่ารอคัดครับแล้วก็มีตัวนี้
นะครับ อ่า อ่าตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นนกประมาณเก้าเดือนเป็นนกเป็นสำเภาแก้วเป็นหนึ่งในนกมงคลที่ว่าหายากพอสมควร
อืม อืม สำเภาอ่าสำเภาแก้วหลังเป็นจุดขาวเห็นไหมครับ
ก็คือหลังจะมีดอกขาวครับผมอ่าเป็นดอกขาว
ดอกขาวครับครับ โอเคเขาเรียกสำเภาแก้วครับ
ใช่ครับสำเภาแก้วแล้วก็มีตัวนี้
ครับ อ่าตัวนี้ครับ
หางหงอ่าจะเป็นกึ่งหางหง
เป็น กึ่งหางหงส์ครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเริ่มออกดอกขาวที่หาง
อืมครับครับแต่
ก็จะรอดูว่า
แต่ลายลายแบบนี้
ใช่ครับ
อ่าน่าจะเหมือนนกคารมที่ว่า
อ่าครับมีคารม
มีคารม
ก็คือเรียกครูเรียกครูเรียกคำครูคำ
ลาย อืมนั่นแหละ ดูดูลายแล้วลายเอ่อใบขี้เหล็ก
ใช่ครับอ่าออกยาวๆเขาจะดำ
ออกยาวๆนี่มันส่วนมากจะเป็นนกคารม
คารมแต่ตอนนี้ก็ถ่ายขนก็หยุดเล่น
ครับ ครับครับครับเป็นนกต่อเหมือนกัน
อ่า นกออกครับเพิ่งหัดได้มาสั้กสามสี่ต้น
โอ ได้สามสี่ต้นแต่ติดเฉลยมา
ต้นไหนต้นนั้นครับผมกล้าท้าได้เลย
โอ้โอ้ครับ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 
ไม่มีคำว่าทิ้งนก
โอเคครับครับ
อ่า แล้วก็มีพวกนี้จะเป็นนกประมาณ
อันนี้ก็
เดือน กว่าๆนกใหม่ครับก็คือ
ครับเป็นนกใหม่นะครับ อืม คัดไว้
คัดไว้เป็นนก
คัดเสียงไว้แล้ว
อ่าคัดเสียงนกคารม
ครับ อืมนี่ครับปีหน้าว่ากัน
ปีหน้าปีหน้าเล่นได้
โอ้โหปีหน้านี้ไม่อดจะเล่นครับ
ครับตัวนี้ก็
เยอะแยะนะครับ
เป็นสามกุกห้อย
อืม โอ้สามกุกห้อย
อ่าใบขี้เหล็ก
นานๆสวย
ใบขี้เหล็กจะแตกแทบจะทุกใบ
อืม
ก็คือขึ้นต้นหันหลังปุ๊บไม่พอสิบเก้าผมกล้าท้าได้เลย
อืม ขันเลย
ใช่ครับ
แล้วแล้วทีนี้พี่อยากถามว่า อ่าไอ้สามกุกนี่สามเยอะไหม
สามเยอะไหม
สามเยอะ
ก็สามเยอะพอสมควร
สามเยอะ
ครับ
ครับตัวนี้แหละครับ
ถ้าขึ้นต้นขึ้นต้นแล้วก็จะสามสามเยอะ
เออสามเยอะอ่านี่แหละครับ
ตัวนี้ก็เป็นนกต่อเหมือนกัน
นกต่อ
อ่านกต่อได้จากพวกมาเหมือนกัน
เฉลย
เฉลยก็
หลัก
เป็นนกหัดต่อประมาณสามสี่เดือนเนี่ยเก็บมาแล้วประมาณเกือบเกือบยี่สิบ
โอ้เกือบยี่สิบตัว
อ่า ล่าสุดเมื่อวานนี้เก็บมาหนึ่งแต้ม
จัด จัดมาแล้วหนึ่งแต้ม
ครับ
อืมโอ้ดูท่าทางก็อ่า
พอได้เหมือนกัน
อ่าพอได้เหมือนกันนี่ดูลักษณะไอ้คลามก้นนี่เกี่ยวไปถึงก้นเลยเห็นไหม
ครับถ้าผมจะเก็บนกผมจะคัดขนเฉลยคัดขนคามที่มันอ่า
ครับนั่นครับอืมคลาม เออคลามก้นนี่ น้อยๆหรอกแต่
ใช่ครับแต่แบบ
อ้อมไปถึงรูก้นเลยครับ
ใช่ครับ เก็บขนคามหนาๆ
ครับอ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นนกต่อเป็นลูกนกที่ผมเลี้ยงกับมืออ่า
อืมลูกนกอืมต่อได้แล้ว
ต่อได้เป็นบุญหลงเฉลยสามสิบกว่า
อืม เฉลยสามสิบกว่าบุญหลงครับเจ้าบุญหลง
ใช่ครับ เล่นมาสามเดือน
ครับ เล่นเล่นสามเดือนเฉลยสามสิบกว่า
ครับ
อันนี้แหละครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าจะเหมือนราหูอมจันทร์ก็เหมือน
อืม
ก็คือสนับปีกจะขาวข้างหนึ่ง
สนับปีกขาวข้างหนึ่งแต่อยู่ปลาย
อ่า ใช่ครับ อยู่ปลาย
ครับแต่มองไม่ไม่ไม่เห็น
มองไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายขนอยู่
อืมไม่ไม่ค่อยเห็น ครับครับครับ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้
ลูกนกเป็นปีกหงส์
ลูกนกปีกหงปีกไขว้
เป็น อ่าปีกหงส์ปีกไหว
นะครับตัวนี้ถ้าสนใจก็ถ้าราคาถูกหูน้องก็จะปล่อย
ถูกหูก็แรงหน่อย
เออมันจะแรงหน่อยนะครับอืม
ผมกล้าท้ายแล้วว่าไม่มีคำว่าทิ้งนก
เอ่อไม่ทิ้งนกเขาเช็คมาแล้วเรียบร้อยครับแต่เขาป้อนมาแต่กับมือ
นกตัวนี้ ใช่ครับ ป้อนมาตั้งแต่กำเนิด
อ่าครับป้อนป้อนมาออกจากแม่จากไข่มาก็จัดเลย
จัดเลย
นะครับอ๋อก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าทั่วประเทศนะครับที่อ่าให้กำลังแรงใจจักรพงศ์มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าส้าวเป็นพะเนียดนะครับเป็นดินดำข้าวขัดตะไคร้ อ่าธัญพืช อ่าสำหรับนกเขาเรากินแล้วคึกนะครับดินดำนะครับถ้าอ่ากินแล้วคึกก็บอกต่อกันไปหน่อยนะครับ อ่าผมรู้ว่าผมลงคลิปไปแล้วว่าพี่น้องทำได้แต่ อ่าไม่มีเวลานะครับก็ทางจักรพงศ์ก็จัด อ่าให้นะครับจัดให้ว่า เอ่อ ไม่ต้องไปทำให้มันเสียเวลาร้อนนะครับก็แค่โลหนึ่งสองโลก็กินจนลืมแล้วครับ เอ่อไม่ต้องไป อ่าหายากนะครับสำหรับ น้องๆที่อยู่ตามคอนโดนะครับตามคอนโดตามหมู่บ้านตามอะไรต่างๆที่ออกมาซื้อยากนะครับ ก็สั่งได้ส่งถึงบ้านนะครับเป็น พวกเคอรี่พวกแฟลตพวกเจนทีนะครับส่งถึงบ้านเลยว่าจะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านไหนที่ ใส่เบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะครับ สั่งนะครับ เพราะว่าผมจะได้ สั่งใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วย เพราะว่าเขาจะติดต่อเรานะครับ อ่าก็ พวก ดินดำพวก ข้าวขัดตะไคร้พวก ธัญพืชนะครับก็ยังมีให้บริการตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนียดนะครับเป็นเศร้า มีนะครับเพนียดก็เต็มเลยนู่นใช่ไหม ช่างของเรารองรับได้ หลายร้อยตัวนะครับช่างฝีมือไม่ต้องห่วงช่างจักรพงศ์ คนไหนไม่ฝีมือก็ตัดทิ้งไปไม่ไม่ไม่เอาละ ไม่ไม่ไม่สนใจ แล้วมันมันเสียชื่อเราครับไม่ใช่ว่า เอ่อเราจะสุกเอาเผากินนะครับ อันไหนดีก็คือดีบอกว่าดีไปนะครับ อ่าก็ ฝากนะครับกดติดตามกด subscribe ให้จักรพงศ์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจอ่าจะให้อ่า นกของเราอยู่ได้ อยู่ กับเราไปนานๆนะครับจากพ่อจากแม่เรามาก็สืบทอดกันมานะครับก็ คุยมาพอสมควรนะครับชมนกสวยๆกับของน้องเขา พอสมควรสำหรับวันนี้ก็ จบลงกับเจ้าสามกุกนะครับเพียงแค่นี้ครับวันนี้สวัสดีครับ